ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณเกลียวเกต
บัวก็ขอโทษนะคะ สำหรับทุกอย่างที่บัวเคยทำไว้กับคุณ
อโหสิกรรมให้กับพวกเราด้วยนะ
พอมองย้อนกลับไป ก็น่าสมเพชนะคะ พวกเรามีปัญหาขัดแย้งกันมาโดยตลอด จะด้วยความโง่ ความรู้เท่าไม่ถึงการ ความอยากได้อยากมี หรือจะเพราะ การหลงงมงายในความรัก มันทำให้เรายอมลดคุณค่าของตัวเอง ไปเป็นหนึ่งในดอกไม้ในคอลเลกชันของผู้ชายเลวๆหนึ่งคน พวกเราเอาแต่สู้กัน แข่งแย่งแข่งขันกัน สะสมความเกลียดชังกันมาเรื่อยๆ จนมันล้ำเส้น นำไปสู่การทำร้ายกัน เพื่ออะไร รางวัลที่ได้มา คือผู้ชายเลวๆหนึ่งคน
ถ้าพวกเราคิดได้เร็วกว่านี้ เราก็คงจะไม่สูญเสียมากขนาดนี้
แต่ต่อไปนี้ พวกเราก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ใช่หรอคะ แต่น่าเสียดายนะคะ ที่คุณเกดไม่มีโอกาสนั้น